สวัสดีครับ ผมอาจารย์เทียนชัย ชามะสนนะครับ เราก็มาดูคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเขากำหนดสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เอ บี ซี มานะครับ ปรากฏเนี่ย เอ ดี สิบสาม หน่วยนะครับ บี ดี ห้า หน่วย แล้วก็ ดี ซี เนี่ย สิบสอง หน่วยนะครับเขาให้หามุม บี ดี ซี ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ วิธีการเนี่ยผมก็สร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ บี ดี ซี เนี่ยมาแปะไว้บนด้าน เอ ซี นะครับ ผมแปะตามนี้เลยนะครับ ทีนี้นักเรียนลองพิจารณานะครับ มุมนี้สมมติว่าผมบอกมีขนาดเป็นติ๊กถูก ตรงนี้มีขนาดเป็นติ๊กถูก ตรงนี้ต้องเท่ากัน เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้กับรูปนี้เนี่ยเหมือนกันถูกไหมนะครับ แสดงว่ามุมนี้ติ๊กถูก ตรงนี้ติ๊กถูก สมมุติผมบอกว่ามุมนี้เนี่ยคือมุมจุดนะครับ นักเรียนจะพบว่ามุมติ๊กถูกบวกจุดเนี่ยจะต้องเป็นหกสิบองศา ถูกไหมทำไมจุดบวกติ๊กถูกเป็นหกสิบองศา เพราะเป็นว่าเป็นมุมของสามเหลี่ยมด้านเท่า แสดงว่ามุมนี้เนี่ยก็คือจุดบวกติ๊กถูกเหมือนกันนะครับ ก็หกสิบองศา พอเราได้ตรงนี้หกสิบองศาปั๊บ ผมลากเส้นปะตื้อตรงนี้มานะครับ ด้านนี้เนี่ยนะครับ ยาวสิบสองหน่วย ด้านนี้ยาวสิบสองหน่วย แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยนะครับ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ย เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว พอเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วปั๊บ ตรงนี้หกสิบ แสดงมุมที่ฐานเท่ากัน ตรงนี้ก็หกสิบ ตรงนี้ก็หกสิบนะครับ พอมุมนี้หกสิบ หกสิบ หกสิบ สามมุม แสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ด้านนี้สิบสอง ด้านนี้สิบสอง แสดงด้านนี้ก็ต้องสิบสองนะครับ แล้วนักเรียนจะพบว่านะครับ นักเรียนถ้าพิจารณาสามเหลี่ยม A D แล้วก็ตรงนี้เนี่ย สมมติผมเรียกว่า E นะครับ ตรงนี้เป็นตัว E สมมติว่านะครับ นักเรียนจะเห็นว่าสามเหลี่ยม A D E ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้สิบสอง ตรงนี้สิบสาม ห้า นักเรียนลองจับนะครับ สิบสองกำลังสองได้ร้อยสิบสี่ สิบสามกำลังสองนะครับ ไอ้ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า ร้อยสิบสี่บวกยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ก็เท่ากับสิบสามกำลังสองก็ร้อยหกสิบเก้านะครับ มันก็เป็นไปตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ก็คือเป็นบทกลับ นักเรียนถ้านักเรียนได้ด้านนี้กำลังสองเท่ากับด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสองแสดงสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากต้องยาวที่สุด แสดงว่ามุมฉากจะตรงข้ามด้านสิบสามถูกไหมส่งผลให้ตรงนี้เนี่ยนะครับมีขนาดเก้าสิบองศา ตรงนี้เก้าสิบองศา ตรงนี้หกสิบก็เป็นรวมกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งมุมนี้กับมุม บี ดี ซี ตรงนี้ต้องเท่ากัน เพราะว่าตรงนี้กับตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมรูปเดียวกันนะครับ